สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สาวไทยไปเที่ยวอังกฤษ โดนทหารรักษาพระองค์ตะคอกใส่ หลังทำผิดกฎเหล็ก สะดุ้งแรงมาก กลายเป็นคลิปไวรัลซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อเพจ Facebook The Royals King Guards England ซึ่งมักจะทำคลิปเกี่ยวกับทหารรักษาพระองค์ของอังกฤษ ได้ออกมาเปิดคลิปของนักท่องเที่ยวหญิงชาวไทย ที่เข้าไปยืนถ่ายรูปคู่กับทหารรักษาพระองค์ในกรุงลอนดอน ก่อนจะโดนทหารตะโกนใส่ว่า อย่าแตะต้องทหารรักษาพระองค์ โดยคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา ทั้งนี้ภายในคลิปจะเห็นว่าสาวไทยรายนี้เข้าไปยืนถ่ายรูปคู่กับทหารนายนี้ แต่เนื่องจากอยากได้รูปคู่ใกล้ชิด เธอจึงขยับเข้าไปใกล้จนแขนสัมผัสถูกทหาร ทำให้ถูกทหารตะคอกเตือนทันที ขณะที่ฝ่ายหญิงเมื่อถูกตะโกนใส่ก็ดูตกใจหนักมาก มีการหันไปมองทางทหาร พร้อมถามว่า อะไรวะ อย่างงุนงง ก่อนจะเดินออกมาแล้วหันไปกล่าวว่า sorry ขอโทษค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในการถ่ายรูปคู่กับทหารรักษาพระองค์หน้าพระราชวังอังกฤษ มีกฎเหล็กเรื่องห้ามแตะต้องทหารและม้า ซึ่งมีการปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด แต่หลายครั้งก็มักปรากฏภาพของนักท่องเที่ยวที่ไม่ทราบกฎดังกล่าว เข้าไปสัมผัสถูกตัวทหาร จนถูกตะโกนใส่ในลักษณะเดียวกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ